สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองฝ่ายสู้กู้สู้คนเด้อครับผมพบกับค่อยบูมน้อยร้อยเอ็ด Channel คือเก่าคือเดิมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมเอาผู้ใดมาเห็ดพึ่งบึงอยู่มดทึงมอเตอร์ไซค์วันนี้ <laughs> วันนี้เราก็มีภารกิจ บัววันนี้เราจะไปแจกอของที่ บ้านยายทุ่มนะครับผมไป มี เอฟ ซี มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมฝากหมูแดดเดียวมาให้ยายทุ่มห้าถุงแล้วก็จะเอาหมวกกันน็อกนะครับผมโอ้ยโมเมน จะเอาหมวกอีโมงนะครับผมหมวกกันหนาว ไปให้ยายทุ่มนะครับผมขี่ซาซาเด้ออย่าให้ผู้ใดแซงได้เด้อนั่น ค่อยๆไป เอาคือบอใส่หมวกกันน็อก มาถ้าเจอด้านตำรวจเสียจังไหนนั่น นี่กำลังขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ ไปเลยไปเลย นะครับ <laughs> ล้อหน้าออกก็ล้อหลัง <laughs> โอ้ ในที่สุดเราก็มาถึงนะครับผมในระยะทางประมาณแปดสิบกิโลครับผม <laughs> เราเรียน ประมาณหนึ่งกิโลเนาะเดินมานะครับตอนนี้เราก็มาถึงบ้านยาย ยายทุ่มแล้วนะครับผมก็จะนำหมูแดดเดียวบูมน้อยร้อยเอ็ดมาให้ยายทุ่มนะครับผมสนใจหมูแดดเดียวบูมน้อยร้อยเอ็ด add ไลน์ได้เลยนะครับผมศูนย์ หก ห้า ห้า หก หนึ่ง สาม สอง เก้า แปดหมูแดดเดียวบูมน้อยเป็นสูตรสมุนไพรนะครับผมนี่ นะครับเดี๋ยว หมูแดดเดียวบูมน้อยหนึ่งร้อยบาทนะครับ นี่แพ็คละหนึ่งร้อยบาทเป็นหมูตากแห้งนะครับผม เป็นสูตรสมุนไพรไม่ใส่ผงนัวนะครับใครกลัวขนหล่นก็ไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ใส่ผงนัว
ตามไปให้
สวัสดีครับผมยายทุ่ม เอาของมาฝาก <coughs> มีผู้ใหญ่ใจดีมี เอฟ ซี เอ่อฝากมาให้นะครับ
มีหมูแดดเดียวนะคะ แล้วก็มีถุงมือ แล้วก็มีหมวก
หมวกนะเอาไว้ให้เราเบิร์ดโลนน่ะนะซี่อันนั้นเพราะว่า แกไม่มีเวลาขึ้นไปเนาะแกไม่มีเวลาขึ้นไปซื้อของนะครับ เอาไว้ให้เราหลายๆ
ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะ
ครับอวยพรนะยาย
ค่ะ ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขค่ะ
ครับ
ขอให้มีความสุขทุกๆยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ
ขอบคุณครับผมนะครับเอาแข็งแรงนะครับเด้อ
จ้าขอบคุณ
อ่าสวัสดีครับ อบอุ่นเนาะนะครับผมเป็นตาเย็นเนาะอยู่นี่เนาะ
จ้าอยู่มืออยู่ค่ะมัน
อืม มันเย็นอากาศดีนะครับเดี๋ยว ถ้าเป็นไปได้บูมก็อยากมาอยู่นาแบบนี้เนาะแม่เนาะ โอ้โห
มันต้องมีแหล่งน้ำด้วย
อันนี้เป็นเป็นเหมือนกับเอ่อสางเถียงนาแบบที่ยังสมัยเก่าเนาะเพราะว่ามีที่นึ่งข้าวอยู่ข้างบนด้วยนะครับ โอ้ได้ยังกินแรงเนี่ย ได้อะไรกิน
โอ้ยพอมันเชี่ยวมองแล้วได้ปลาที่ห้าตัว
อ๋อไปใส่หม้องในป่าซีหาโต
จ้า
นะครับโอ้อบอุ่นอบอุ่นนะครับเดี๋ยวมีเวลาผมจะมาหาไมเดอร์นะครับผม
จ้าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับหมูเดี๋ยวเดี๋ยวผมเฮ็ดเองเด้อครับเด้อ นะครับขอบคุณครับเดี๋ยวมาใหม่ครับอ่า สำหรับคลิปนี้บูมน้อยก็เอามาเอ่อ <coughs> ให้ ยายทุ่มแล้วนะครับขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมบูมน้อยก็เป็นสะพานบุญเนาะนะครับผมบูมน้อยก็ได้ขายหมูแดดเดียวนะครับ แล้วก็เอามาให้แกทานด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยด้วยครับพี่น้องครับผมสวัสดีครับ